นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียสีมือนี้แม่นมือดีมือเศรษฐีอมวลทานโศกตกนี้แม่นตกไม่จัน ขันใบนี้แม่นขันวิเศษผู้เหนือเขตป้อนลงมาเทวดาเอามาสู่เอามาอยู่ในเคหา สองสามี ภรรยาจักได้เกิดพระอินทร์เปิดทรงพระแจพระพรหมและเผยพระโอษฐ์ ว่ามือนี้หายโทษทั้งมวลบลบวนทุกอย่างผู้เป็นสร้างแต่งผ้าขวัญ มีทั้งมวลหมากเมียงผ้าขวัญเทียงใบสีงามแสนดี เจ็ดสันแท่นปอปั่นแต่งมานำ มีเงินคำพันไทยเอามาใส่ผ้าขวัญบ่ละบวนทวนที่งามเอานี้จังเมืองแมน ฝ่ายผู้แขน หอยลายามาจากฝาเมืองพมมาเชยชมสององค์อ่อนเข้าบอนนอนนุนหมอน สองเนานอนแขนกายทั้งสองฝ่ายตกลงสองอานงลูกของแม่มาแห่นแห่เฮือนหอ โคตรวงยอ ขันตกถึกจะโลกเหลือตาย่อลงมาตั้งใส่ขันตกใหญ่ ทองคำเพชรมานำพ้อยต่อนินมาก่อประดับนำเงินและคำเต็มถาดหลายแสนบาทสินดองเอามาห้องตกแต่งบ่ได้แบ่งปันไผ่ สองหัวใจ จึงได้มาอยู่ห่วมได้มารวมเป็นหนึ่งแผ่นทองคนทั้งสองสมเภา เป็นคู่เก่านำมาส่องขวัญตาจังได้มาพบพ่อจังให้พ่อมาขอ จังได้ย่อ ขันหมากไขคำปากว่าตกลงสมประสงค์ทั้งสองฝ่ายเอาแขนกายเมียแพง จึงได้แสดงในมือนี้ บายสีเจ้าให้หินตอง ตามคันลองของเขาผู้เฒ่าว่าวันวิวาเป็นมหามงคลคู่เคียงของเจ้าก่อนสิเอาสมสอน นอนเฮียงเคียงควรสิได้อยู่สืบสางวิมานกว้างควงนคร แสนสอนสาแล้ว แนวเจ้าสาวงามของทองเต็มคอแหวนใส่คอย งามละหอยต่างหู งามประทุสมแล้วแววตาคมเขียมดูสะเงียมเรียบร้อยคนพลอยสื่นสื่นสม ดูเหมาะสมสาแล้ว นางสาวกันนิพาพันสุขคนดี งามโสภีเอาคักแม่นสมเจ้าสาวแท้บ่ได้แปรพันปีนพินลิ้นมากง่ายจนฝ่ายชายเสือมันวันนี้ได้รับรอง ได้จับจองหัวใจเจ้า เนานอนในบ่อนเจ้าบ่าว นายอุเทนพันทองแสนอ่อนซ้อนเป็นผู้นำสร้างเท้าหนาสิพาเก่าบ่ถอย ขอให้มาถึงมือนี้มีพิธีงานแต่งได้จัดแจงทุกด้านประสานให้ใส่กัน จนมาถึงมือนี้นานวันที่12มีนาเป็นมหามงคลแม่นดีเหลือหล่นญาติทุกคนก็มาแล้ว เสียงแซวแซวเตรียมห้องโหเอาขวัญหมู่เจ้าให้มาเข้าแม่นสู่คิง เจ้าอย่ามิดอิงเตียงยามขวัญมาให้เจ้าตื่นให้เจ้าซื่นพอวออย่ารอสาอยู่นาน อย่าสำลานมัวเล่นกลางไผ่ในป่าให้เจ้ากลับมาสาคืนหาพ่อแม่เจ้ามากินข้าวแม่นอยู่เฮือน ว่ามาเยือขวัญเอ้ย ย ขวัญจะไปอยู่กำหนแห่งทางใดขวัญเจ้าไปศึกษาลำเลียนใส่นอใดไปเรียนมอต้นมอปลายอยู่ใส่แน่เจ้าอย่ายืนแท้แล มาแม่อย่าอยู่นาน ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่ห้องหอพางทางใดหรือเจ้าไปมหาลัยบ่มาทางพี่ขวัญเจ้าไปอยู่หลีในที่ทำงาน หรือเจ้าไปลุงบานแต่ข้าวปีนั้นให้พลันมาแม่ถึงเวลาให้เจ้าเต่ามันถึงข้าวเจ้าแล้ววันนี้ให้เต่ามา ว่ามาเย ขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่มองแหลกผมทั้งสองให้ซอยกันประคองลองมาทั้งพี่ขวัญเจ้าไปกินสุกี้ KFC ในห้างใหญ่ กินได้สักหิมอยู่พุ่นเข้าพุ่นก้อยอยู่วางใด หรือเจ้าลงไปไทยเที่ยวเพิ่นทางพุ่นบุญเจ้าไปทางกำทางลาวหรือพม่ามาเลเซียไฟไต่เขมรนั้นให้ดันมา ขี่เรือบินเหินฟ้า ให้ขึ้นมารีบด่วนเชิญเอาขวัญอ่อนลาสองเจ้าให้ด่วนมา ว่ามายื้อขวัญเอ้ย หรือเจ้าไปเวทดิ้งโพธาทางใดยังบ่ทันน้ำใจอยู่บ่นอเท้าพายเจ้าสาวมาเด้อมาเด้อรีบด่วนนะเจ้าอย่ามวนอยู่หันวันนี้ให้ด่วนมาขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายขวัญแขนขวาแขนสายให้มาเต่ามาโหม ทางขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางทองกิ่วทางขวัญคิ้วและขวัญตาขวัญกายางามดีก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามายื้อขวัญเอ้ย คันแม่นขวัญมาแล้วฟังคำพามสิสอนสั่งยังพิธีมือนี้วิวาแล้วให้จื้อเอา ผัวเป็นผัวยาแข็งคำเว้าเห็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าให้ยำเก่งผู้เป็นเขยยาเสียงเสียงปากยาไปถาคำจาขั้นไปให้ก็ให้มาขั้นไปหน้าก็ให้เตา ฟันเสือขาวหัวควายยาตื่นสายลูกยากยาไปปากเกินตัว ผู้เป็นผัวให้หักเมียจนแก่ให้คือแม่ของโตยาพาโลลอบาน ยาขี่ขานอนเว้นยาไปเห็นสาวแก่ยาไปแก่กลัวลุงอย่าไปสูงกว่าป้า อย่าไปด่าวงวานอย่าไปพานพี่น้องอย่าไปฟ้องซุ่มแสง บาดนี้ผู้เป็นเมียก็อย่าแข่งคำเว้าให้ตื่นแต่เช้าก่อนผัวโตอย่าเสียงโวสุยเสียด อย่าไปเครียดไว้ว่าขั้นไปลงงานก็ให้มา ขั้นไปสัมมานาก็ให้เตา เห็นผู้บ่าวยาแสนแลนแสนแลนยินเสียงแคนอย่าไปฟอน อย่าไปหย่อนใส่เสียงของอย่าจองหองใส่ปูยาอย่าไปด่าเอาอา ขันไปมาให้คมเขียมอย่าไปเสียมซุ่มแซง อย่าไปแห้งฝืดฟาดอย่าประมาทปูอย่าโถ อย่าไปสู่ความเก่าอย่าไปเล่าความเดิมอย่าไปเสริมผู้อื่นอย่าไปเตือนเสียงคนอย่าไปวนของเพิ่นขั้นเพิ่นเอิญจังขาน ขั้นเพิ่นวันจังซอยให้ไปคอยมา คอยเห็นโขดเห็นวงอย่าไปโกงเถียงพ่อเถียงแม่เห็นคนแก่ให้ปากเบาจากไข่ยาจันไลปล่อยผีปล่อยหายาไปด่าพี่น้องทั้งผัว อย่าเมามัวน้ำลายน้ำเฟสให้เจ้าเหตุผ้าแรงผ้าง่ายอย่าละบายอารมณ์ปล่อยแสง ให้หักแพงกันไว้ ถนอมใจกันทั้งคู่ให้ได้อยู่สืบสร้างกุศลแท่มนุษย์คน ผลไปถึงลูกเต้า ให้มาเกิดนำกันให้มีบุญสัมพันธ์ปรารถนาสมแม่นแขนย่อมือสองเจ้า อธิษฐานเอา เด้ออุ่นบุญของเจ้าแล้วบัดนี้ บายศีลาให้ขวัญเจ้า แม่นตามาว่ามายื้อขวัญเอ้ย มาอยู่เฮือนหลังใหญ่เพิ่นปลูกใส่เป็นเฮือนหอเพิ่นปลูกยอเป็นของอ่อนปลูกไว้ก่อนคอยบุตรตาม พากันมายาสักษามาอยู่ห่มเฮือนงามมาอยู่พามหลังอาจแม่ปูสาทั้งหมอนลายของกินลายเหลือหลากบ่อึดอยากแนวใดมาไว้ไว้มาหาพ่อมาหาแม่ทั้งเฒ่าแก่เอาอา เพิ่นกะมาคอยอยู่มาหอดปูคอยหลานว่ามายื้อขวัญเอ้ย ขวานเจ้าไปอย่าอยู่นานอย่าไปผ่านกับหมู่ให้มาอยู่ดอมกันจวงจันหอมตกแต่งกาบบัวแบ่งอยู่ซ่อนลอน ตาอ่อนซ่อนเตียงตั้งมีบันนังเศร้ามีแห้งคอยจอมแพงสองนอปานแทนลอแทนลอ มาหงหอยาได้ซา ทั้งสร้างมาแลกงัวควายตาเว้นสวยมันสีหอนกลับมาก่อนอย่าไปไกล อย่าไปใส่ตาเว้นคำตกไต่ต่ำมัวเมาเอาละนอ บัดนี้บายสีแล้ว ให้ขวัญแก้วแม่นเต่ามา ว่ามายื้อขวัญเอ้ย คันแม่นขวัญมาแล้วพามสิเหล่าแถมพรตัดเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือหล่นขอทุกคนทุกท่านลำเอารีบด่วน ประมวลพรส่งให้พ้องเจ้าให้ลำเอาเดิม อเนกเต โชชัยยาตุภาวังชัยยามังคลังสุขังพลังอาวาหา วิวะโหสุมังคโล โห ตุ คันติโกเมตวาลาภียสสีสุขศิลวาปิโยเทวมนุสสานังมนาโปโหติขันติโก ฝ่ายเสนีบ่แม่นฝ่ายเมืองคนประอินโยนมาแต่ฝากฝ่าเพิ่นว่าให้เอามาผูกแขนซ้ายผู้เป็นนายของหมูทุกคนอยู่ในครอบครัวกะหวังเพิงผัวผู้ออกหน้าเจ้ายาได้ตามหลังเมีย เฮ็ดเอียเคียเอียเคียคือผู้แม่ชายบ่แท้ครอบครัวจนให้เจ้าเป็นคนชายแท้ให้ผาแพ้ทุกประการใจหาวหาญคือจอมป่าสร้างเคหาสน์ให้หุงเฮือง สิบหัวเมืองให้มาซอยคำ ทุกคำเศร้าให้เจ้าอยู่สวัสดี เป็นเศรษฐีมั่งมีบ่ให้ขอให้ได้สมดังปรารถนา ชัยสิทธิ์ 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 ธนังลาภัง อุอะมุมะมูลมา มหามูลมังสวาหม สขีภริยาสทาโหนตุ สัพพโภคาจรัตนาสัพพทาภวันตุโว ฝ่ายสนีแม่นฝ่ายอินแปง เพิ่นแบ่งมาแต่ภูเขากาดเอามาผาดแขนเจ้าทั้งสอง สมบัตินองไหลมาบ่ขาด เจ้าอย่าประมาทชายที่เป็นผัว ให้เกรงกลัวคือพ่อคือแม่ เจ้าอย่าข้องแวะชายอื่นบ่ดี หน้าที่มีให้เจ้าจัดแจง ให้เจ้าแต่งผ้าแลงผ้างาย อย่าดูดายนิสัยขี้คร้าน ให้ไทบ้านติฉินนินทา สมบัติมาสิหนีไปมิดจ้อย ให้เจ้าคอยสู้อดสู้ทน อีกบ่ดนเจ้าสิเฮืองสิหง เจ้าสิเฮืองหงคือแสงตาเว็น ทุกข์อย่าได้เห็นเข็ญอย่าได้พ้อ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ฮ้อยขวบพันวัสสาก็ข้าเถิน